มาแล้ว สวัสดีครับ งามคัก โอ้ย เตรียมขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้อง
ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยไข่มุกเรือใบไข่มุกสร้างสรรค์เสียงสละนี่คือ
เอามานี่กันเลย เออนี่แหม่กัน งามคักเอา งามอีหลีสุดยอดโอ้ยสวรรค์หลาย
บาร์บี้เมืองไทย
บาร์บี้อีหลีตุ๊กตาบาร์บี้
อันนี้ชอบเพลงช้างไหม เพลงช้างก่อนใช่ไหม
บ่ได้เห็นภาพนี่โดนโดนแล้วเนาะสวรรค์หลายเธอ
ที่ว่าจะได้เห็น
อีหลีตื้นตันเนาะดีใจดีใจ ฟาร่าฟาใจ สวยมาก
ทวนเพลงก่อนมาสิลืม
<laughs> โซเด้อ
รู้กันทั่วหน้าทั่วฟ้ามาไทย
สอนหลายพี่น้องครับป้าด พ่อแม่ได้เห็นดูได้พี่น้องภาพนี่ โดนโดนสิได้เห็นเถื่อ
ฮะ
โดนโดนสิได้เห็นเถื่อได้นี่ภาพนี่นะ งามครับโอ้ยสอนหลาย
บ่ได้แต่งโดนแล้ว แบบนี้
เนาะ
แต่งแต่แบบกับนักร้องสินะ
ใช่ไหมลุคนี้คือนานๆได้เห็นทีเนาะ
ใช่
ป้าดสอนหลาย
ตั้งใจมากๆไหมคะ ฮะ
วันนี้พี่ก้อยตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะกลัวร้องผิด
เอา
ไม่เป็นไรแอดมินเราร้องได้ทุกเพลงแล้ว
เดี๋ยวเขาจีหาห้องส่วนเนาะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวจีหาห้องส่วนอยู่นี่ละ
ขอบคุณครับ
สอนหลาย
วันนี้แบบว่า
ผลิตภัณฑ์ผงไข่มุกตาเรือธงไข่มุกกว่า 50 ปี
ก็ เขาจะเรียกไฟไหม้ไหมมันก็ไม่ไฟไหม้หรอก
กับคุ้มครองเกษตรกรไทย
ไม่ไฟไหม้เนาะ
ตอนนี้บอก
ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวต่อนี่แหละครับจะไปหลัง
ของทีมงานศิลปินภูไทยในฤดูกาลนี้ครับ
ไปเตรียมตัวแล้ว ไป
และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์กับผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะอร่อยทั่วไทยใครๆก็
ปั๊บ
love ผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าตาเรือพงนะครับเมื่อนี้ครับผมมีของดีฝากตอนพี่น้องนะครับชาวอำเภอเขาวงพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมนอกจากผลงานการแสดงนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะอร่อยทั่วไทยใครๆก็
ครับ ไปครับพี่น้องไป ป๊าดพี่น้องครับ
love นะครับเมื่อนี้จัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษในพี่น้องนะครับผมชุดละ 100 บาทนะครับหากพี่น้องสนใจอยากซื้อไปลองชิมลองทานกันนะครับ100 บาทพี่น้องซื้อได้อย่างแน่นะครับผมผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องโรซ่าสูตรราดซอสมะเขือเทศ 4 กระป๋อง และก็สูตรปลาราดพริกอีก 1 กระป๋องนะครับรวมเป็น 5 กระป๋องนั่นเองนะครับพี่น้องสังเกตเห็นนะครับสิ่งนี้ที่พนักงานเข้ายางให้บริการพี่น้องนะครับผมสิเป็นโตผลิตภัณฑ์นะครับปลากระป๋องโรซาหากพี่น้องสนใจครับพี่น้องสามารถที่สิควักเงินเอาพนักงานของเขาได้เลยนะครับผมกับผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องโรซาของโปรดประโยชน์เยอะครับ
ได้ไหม ป๊าดสะอ่อนปะเอ้าเจ้าสะอ่อนปะเอ้าเนี่ย
แล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์
เป็นสะอ่อนลายได้
น้ำปลาร้าตาเรือธงนะครับพี่น้องสนใจครับผมสามารถเข้าไปหลังเวทีครับติดต่อหรือสื่อสอบถามกันได้
อันนี้คือ อันนี้คือเลือกขั้นตำแหน่งเหรอ เออสิริออกมาดอกอยู่กับคนนี้ เลือกขั้นตำแหน่งมาเนี่ยโอ้โอ้ยเนาะ
นะครับโปรโมชั่นพิเศษ 3 ขวด 100 บาทเช่นเดียวกันนะครับ
ชุดสวยมาก ขอบคุณ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวเขาวงพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกท่านในงานสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับเอาขอเสียงพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะครับ
หมายถึงคนโน้นค่ะหมายถึงคนโน้น พี่น้องเอ้ยประมาณแถนแต่งแปลงมา เบิ่งมุมก่อน
มาเมื่อนี้นะครับดีใจครับพี่น้องมาให้กำลังใจกับทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับผมว่าการไล่ตาเล่นเดี่ยวครับและก็ที่สำคัญที่สุดครับขอบคุณนะครับไปยังทางผู้จัดงานนะครับผมทางท่านสส
พี่เบลขอโทษ ได้แล้วโอ้ย
นะครับผมที่ได้ให้เกียรติกับทีมงานศิลปินภูไทครับนำทัพผลงานการแสดงมามอบความสุขกับพี่น้องชาวเขาวงทุกท่านครับ พี่น้องแฟนๆผู้มีเกียรติทุกท่านครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับพร้อมแล้วที่จะนำพาพี่น้องแฟนๆทุกท่านมาเข้าสู่กับ นางเอกสาวนะครับที่เคยอยู่กับทีมงานศิลปินภูไทนะครับมือนี้ครับผมย้อนรอยถอยหลังครับมาหอด
สรุปพี่ดอยนี่คือ
ทีมงานศิลปินภูไทอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับนำพาพี่น้องแฟนๆมาเข้าสู่กับศิลปินก้อยชาลินี
อันนี้เลยนะนี่ ขึ้นไปนำเลย เลิศ โทษโทษ สวยมาก สู้ๆนะครับ
มองดาวใส มองดาวใส ทำใจเต็มคำคนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า